The way of your voice sounds beautiful to me each time. The way of your lingered words got me crying, and so I home too. Every day I would listen to you. Take me to your warm heart. And when I go blank suddenly, your waving voice could lighten me. The way of your smile and love looks so beautiful to me each day.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของปื้มนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะปื้มก็จะมาแกะถุงที่ปื้มซื้อของแต่งห้องเล็กๆน่ารักน่ารักมาจาก Shopee นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบถุงเล็กๆนะคะ ถุงเดียว งบไม่เกินสองร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบบ งบไม่เกินสองร้อยบาทจะสามารถแต่งห้องอะไรได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูรายการที่ปื้มสั่งมานะคะว่าปื้มสั่งอะไรมาบ้าง นี่นะคะก็จะมีเป็นพวกผ้าแขวนผนังการ์ดการ์ตูนนะคะเอามาแปะผนังและก็พวกคลิปไม้หนีบรูปภาพนะคะ สติกเกอร์มีใบไม้ปลอมและก็มีหัวปลั๊กที่เอาไว้แขวนปลั๊กนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าว่าในถุงนี้มีอะไรบ้างนะคะโอเค อันนี้คือมันปื้มสั่งมาจากร้านหนึ่งใน Shopee นะคะ เดี๋ยวปื้มจะขึ้นชื่อร้านให้ แล้วก็เป็นร้านที่ส่งมาจากประเทศจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอของประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ไม่นานมากนะ ปื้มคิดว่าก็เป็นอะไรที่พอรอได้ และก็ราคาถูกมากๆนะคะ ชิ้นละแบบ เก้าบาท สิบบาท อะไรประมาณนี้ อย่างแรกเลยนี่ ใบไม้ปลอม อันนี้มันเป็นใบแบบคล้ายๆพวกพืชประเภทแบบมอนสเตอร่า อันนี้ปื้มสั่งมาเก้าบาท ราคาเก้าบาทแหละทุกคน มันถูกมากเลย แล้วทีเนี้ยปื้มมาใส่ตะกร้าไว้หลายอันมากๆ แต่ว่าตอนที่ปื้มสั่งอ่ะ มันเป็นช่วงที่แบบเป็นโปรลดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วมันแบบบังคับให้เราสั่งแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นอย่างเงี้ย ปื้มก็เลยได้มาแค่หนึ่งใบ นี่ ชิง เดี๋ยวเราต้องดัดมันนิดนึงใช่ไหม มันเป็นแบบว่า ถูกพับมาอะไรเงี้ย แต่ว่ามันเป็นลวดที่ดัดได้นะ เดี๋ยวเราต้องหาที่เสียบ ดูมุมก่อนว่าจะเสียบได้ตรงไหน คือเรื่องของเรื่องอะ มันเป็นช่วงที่ ปื้มจะแกะไปแล้วก็เล่าไปนะทุกคน มันเป็นช่วงที่ปื้มอะต้อง study from home ก็คือเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็แบบ เรียนอยู่ที่บ้านอะ มันก็เลยประหยัดเวลาไปมากๆเลย สมมุติเราเรียนเสร็จเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอะทุกคน ปื้มก็เลยคิดว่าเออถ้าเรามีกิจกรรมทำอะไรเงี้ย มันก็น่าจะช่วยรีแลกซ์ สมองเรา เพราะว่าช่วงแรกที่ปื้มอยู่บ้านช่วงโควิดอะ ปื้มค่อนข้างที่จะเครียด แล้วก็เกิดอารมณ์ความเปื่อย แล้วก็ วิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้ปื้มอะต้องแบบ เริ่มมาแบบว่าหาอะไรทำนะคะ ซึ่งปื้มก็เนี่ยแหละอยู่กับโลกโซเชียลแล้วก็ช้อปปิ้งอะไรไป แล้วปื้มก็แบบว่าคิดว่า ถ้ามีแบบถ้าซื้อของแต่งห้องมาแต่งห้องเวลาที่เราแบบว่างๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยให้แบบ ช่วงวันหยุดหรือว่าช่วงที่เรา study from home มันมันแฮปปี้มากขึ้นอะไรเงี้ย นี้ค่ะ อันนี้เป็น ไฮไลท์มา อันนี้เป็นผ้าแปะผนังนะคะ เป็นแบบว่า เป็นรูปอาร์ตอาร์ตหน่อย อันนี้ปื้มได้มาในราคา ค่ะ สี่สิบเก้าบาทค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูลายกันว่าลายเขาเป็นยังไง ผ้านุ่มเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ผ้าแปะผนังที่ปื้มได้มานะคะ นี่ สวยอ่ะ อันนี้ชอบ ผืนละ สี่สิบเก้า บาทเองทุกคน ปื้มคิดว่าปื้มจะแปะตรงหัวเตียง ปื้มรู้สึกว่าลายนี้มันเรียบที่สุดอะทุกคน แต่ว่าลายอื่นมันเป็นลายเส้นที่สวยนะ แต่แบบมันดูรกๆไปนิดนึงแล้วปื้มไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ต่อไปนะคะ เป็นโปสการ์ด มันไม่ใช่โปสการ์ด มันเป็น เขาเรียกว่า การ์ดการ์ตูนสนูปปี้ มันคือการ์ดการ์ตูนอะ มันเป็นเซตเก้าชิ้น เซตหนึ่งมีเก้าชิ้นนะคะ ซึ่งตอนที่ปื้มซื้อมาคือปื้มคิดไว้แล้วว่าปื้มจะเอามาแปะกำแพง แปะผนังอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาเปิดดูว่า ข้างในมันเป็นยังไง นี่ น่ารักอะ อันนี้เซตหนึ่งมีเก้าชิ้นนะคะ เซตละยี่สิบเก้าบาท เขาห่อถุงมาดีทุกทุกชิ้นเลยนะ อ๋อ มันจะเป็นเซตเซตอย่างเงี้ยทุกคน มันแบบ มันน่ารักมากเลยอะ มันน่ารักมากเลยอะ The best part of my day นี่ดูดิ เป็นอย่างนี้ คือไม่รู้ทุกคนเป็นไหมนะ ปื้มอะชอบอะไรที่แบบ อย่างเงี้ย ซึ่งบางทีบางอย่างมันก็หา หาประโยชน์ไม่ได้ว่าเอามาทำอะไรอะไรเงี้ย เฮ้อเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะ น่ารักอ่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นที่ปิดที่ปิดแก้วน้ำอ่ะ เป็นซิลิโคนปิดแก้วน้ำ อันนี้ราคา สิบแปด บาททุกคน <laughs> ถูกจัง นี่ อ้าวแล้วมันใส่ยังไงอะทีเนี้ย นี่เป็นรูปหมีแพนด้าอย่างนี้นะ โฟกัสหนูหน่อย คือมันก็ไม่เชิงว่าเป็นของแต่งห้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ แบบบางอย่างปื้มก็ซื้อมาเพราะว่ามันเป็นของใช้ที่ใช้ในห้องได้ นี่ได้แล้วทุกคน ต่อมานะคะเป็นปื้มชอบซื้ออะไรแบบนี้มาอีกแล้วอะ มันคือ Post-it อะ มันคือ Post-it มันเอาไว้แบบเขียนโน้ตอะไรอย่างเงี้ย นี่น่ารักดี อันนี้นะคะ ราคา ราคาสามบาท มาชิ้นต่อไปนะคะ เป็นสติกเกอร์แสดงอารมณ์ มันยับนิดนึงอ่ะ มันแอบยับนิดนึงอ่ะ อาจจะเป็นเพราะระบบขนส่งที่แบบส่งมาไกลแล้วมันก็เลยแบบ แล้วมันใส่มาในถุงแบบเนี้ย มันก็เลยอาจจะยับนิดนึง นี่นะคะ เป็นสติกเกอร์หน้าหน้าแบบหน้าหลายอารมณ์ อันนี้เพิ่งซื้อมา อันนี้แปดบาท ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ อันนี้คือปื้มซื้อมาเพราะว่าปื้มมีปัญหาเกี่ยวกับปลั๊กพัดลมบ่อยมากๆ เพราะว่าเขาอะเวลาปื้มถอดปลั๊กพัดลมใช่ไหม เขาจะระยงระยางอยู่ที่พื้นแล้วปื้มก็จะเหยียบปลั๊กเขา แล้วปื้มก็จะเจ็บ ไอตัวเนี้ยแหละมันจะมาช่วยชีวิตปื้ม มันคือที่แปะผนังเก็บปลั๊กนะคะ นี่เป็นรูปหมี ปื้มซื้อมาสองสี สีหนึ่งเป็นสีใสนะคะ เพราะว่ามันจะได้ดูแบบเรียบร้อยนิดนึง มันจะได้ไม่ดูแบบเลอะเทอะเยอะเกิน เพราะว่าปื้มไม่ค่อยชอบอะไรที่มันดูรก รกหูรกตา นี่ อันนี้เดี๋ยวปื้มจะลองใช้ให้ดูนะคะ ว่าเขาอะใช้ยังไง ซื้อมาละเก้าบาท ก็ลายการ์ตูนกับสีใสอะมันราคาเดียวกัน โอเค ต่อไปอะไรดี อ๋อ ไม่ต้องอะไรดี เพราะว่ามันเหลืออันสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือ มันคือคลิปไม้หนีบ คลิปไม้หนีบรูปภาพ เหมือนไม้ที่เอาไว้ตั้งโต๊ะอะ แล้วก็เอารูปภาพอะ เป็นโปสการ์ดหรือเป็นการ์ดอะไรก็ได้เสียบไปอย่างเงี้ย โอเคโฟกัสละ มันเป็นไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็เอารูปการ์ตูนเงี้ยไปเสียบ เนี่ย แล้วเราก็ตั้งแบบตั้งไว้บนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยไง น่ารักเนอะ มันเหมือนให้รูปแบบจากโปสการ์ดที่ไม่สามารถตั้งได้อะ ถ้ามีไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็จะสามารถตั้งได้ไง น่ารักไหม โอเคสำหรับของทั้งหมดที่ปื้มพูดไปนะคะปื้มซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทนะคะทุกคนแล้วก็บวกค่าส่งสามสิบบาทแล้วก็ปื้มได้ส่วนลดจากทางร้านนะคะแล้วก็เหรียญของปื้มหนึ่งบาทก็คือลดไปเก้าบาทนะคะสรุปแล้วทั้งหมดนี้นะคะปื้มได้มาในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทใครที่ช่วงนี้อยู่บ้านแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรนะคะลองซื้อของมาแต่งห้องกันดูนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Pleummuay นะคะไว้ปื้มจะมาทำคลิปวิดีโออื่นๆอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
The wave of your voice sounds beautiful to me each time. The wave of your lingered words got me crying, and so I home too. Every day I would listen to you. Take me to your warm heart. And when I go blind suddenly, your waving voice could lighten me. The way of your smile and love looks so beautiful to me each day. The way of the way you talk makes the breeze come so I could smile again. Living a life then you come to me, keeping me safe and comfy. I could left all of my stress to you, and that's what you are to me.